สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ St. Nurse เหมือนเดิมนะคะ ก็เจอกับพี่นุชเหมือนเดิมค่ะ ก็วันนี้พี่นุชจะมาคุยเรื่องภาวะ IICP นะคะ ก็ขอแบ่งเป็น part ละกันเนาะ เพราะว่าอันนี้เนื้อหามันค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ไปดู part หนึ่งเลยนะคะ ก็ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะคะ ก็ขอออกตัวก่อนเลยว่าเรื่องสมองอาจจะไม่ค่อยถนัดนะคะ แต่ว่าก็ไปอ่านทบทวนมาแล้วก็อยากจะมาแชร์ให้น้องๆฟังนะคะสำหรับใครที่ขี้เกียจอ่านเองเนาะ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ก็คือ IICP นะคะ คือภาษาอังกฤษคือ Increase Intracranial Pressure นะคะ ก็คือ Increase นี่แปลว่าเพิ่มขึ้นนะคะ Intra แปลว่าข้างใน Cranial ก็คือพวกเกี่ยวกับกะโหลกนะคะ แล้วก็ Pressure คือความดันนะคะ แปลรวมกันแล้วก็คือความดันในกะโหลกศีรษะสูงนะคะ ก็มาทบทวนกันก่อนเนาะ คือปกติเนี่ยสมองของเรานะคะจะอยู่ในกะโหลกเนาะ อันนี้ก็คือกะโหลกของเรานะคะ ในในกะโหลกเนี่ยมันก็จะมีสมองนะคะ มีน้ำ ซี เอส เอฟ แล้วก็มีพวกหลอดเลือดต่างๆมาเลี้ยงนะคะ คือกะโหลกของเราเนี่ยมันเป็นกะโหลกแข็งใช่ปะ คือสิ่งที่อยู่ข้างในเนี่ยมันจะไม่สามารถขยายออกไปข้างนอกได้ เปรียบเสมือนเวลาที่เราถูกขังในห้องอะแล้วมันมันไม่สามารถจะขยายออกได้ก็คือมันมีพื้นที่จำกัดนะคะ ดังนั้นเวลาที่พวกเนี้ยสามสิ่งเนี้ยมันขยายนะคะ มันก็จะเพิ่มมีการเพิ่มความดันในกะโหลกนะคะ อันนี้อยากให้จำด้วยนะคะว่าสิ่งที่อยู่ในกะโหลกอะที่ทำให้ค่าความดันในกะโหลกเพิ่มขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้างก็คือ หนึ่ง เนื้อสมองนะคะ แล้วก็ ซี เอส เอฟ นะคะ แล้วก็เลือดนะคะ เพราะว่าเผื่อข้อสอบมันถามว่าข้อใดไม่เกี่ยวข้องหรือเกี่ยวข้องเนี้ยก็คือ สาม สิ่งนี้นะคะที่เป็นตัวทำให้ค่าความดันในกะโหลกสูงขึ้นนะคะ ทีนี้ความดันในกะโหลกเนี่ยค่าปกติอยู่ที่ ห้าถึงสิบห้า มิลลิเมตรประหลอดนะคะ อันนี้ก็ต้องจำด้วยนะคะทีนี้ IICP เนี่ยเป็นภาวะที่สำคัญนะคะที่พยาบาลจะต้องป้องกันนะคะ ก็เนี่ยจะพบได้เกือบแทบทุกโรคเลยที่เกี่ยวกับสมองนะคะ เวลาที่เกิดเนื้องอกในสมอง หรือว่ามีการติดเชื้อนะคะ หรือว่ามีการสร้างน้ำไขสันหลังที่มากกว่าปกตินะคะ คือพวกนี้มันเป็นตัวที่ทำให้ค่าความดันในกะโหลกเนี่ยเพิ่มขึ้นทั้งนั้นเลย เวลาที่เกิดความดันในกะโหลกศีรษะสูงนะคะ มันจะทำให้การไหลเวียนเลือดไปที่สมองอะน้อยลงนะคะ คือค่า ซี บี เอฟ น้อยลงนะคะ แล้วก็ค่า ซี บี พี น้อยลง ทีนี้ไอ้ค่าพวกนี้คืออะไร เรามาลงลึกกันเลยนะคะ ก็คือ ปกติแล้วเนี่ยสมองของเราอ่ะก็ต้องมีเลือดมาเลี้ยงนะ เหมือนพวกอวัยวะอื่นๆเนี่ยก็มีหลอดเลือด มีเลือดมาเลี้ยงเหมือนกัน สมองก็เช่นกันนะคะ ค่าที่อ่าเลือดไหลเวียนมาเลี้ยงสมองนะคะ เขาเรียกว่า cerebral blood flow นะคะ ก็ตรงตัว blood flow ก็คืออ่าเลือดไหลเวียนมาเลี้ยงในสมองนะ เวลาที่เลือดอ่ะมันมาเลี้ยงสมองนะคะ ก็มันจะมีแรงดันนะคะ ที่เป็นตัวควบคุมให้หลอดเลือดเนี่ยมันมีการขยายหรือหดตัวก็คือคิดภาพง่ายๆเหมือนเวลาเรารดน้ำต้นไม้เนาะ เวลาที่น้ำเนี่ยที่ไปหล่อเลี้ยงต้นไม้ น้ำก็เหมือนเลือดเนาะที่ไปเลี้ยงไปหล่อเลี้ยงสมองนะคะ แล้วตัวท่อก็เหมือนแรงดันเนี่ยที่เป็นตัวช่วยให้เลือดอ่ะมันไหลเวียนไปเลี้ยงสมองได้นะคะ ทีเนี้ยเวลาเนี่ยแหละก็ก็ตามนี้คือค่าแรงดันเนี้ยภาษาอังกฤษก็คือ cerebral perfusion pressure นะคะ ซึ่งแปลเป็นไทยก็คือการกำซาบนะคะ การความดันการกำซาบเลือดของสมองเนาะก็อ่ามันจะศัพท์มันค่อนข้างจะจำยากนะการกำซาบพี่นุชขอพูดง่ายๆเลยก็คือแรงดันนะคะที่ช่วยให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองเนาะอย่างยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นกรณีที่สมองเนี่ยมันมีภาวะคาร์บอนไดออกไซด์ในสมองอะสูงใช่ไหมคือสมองมันก็ต้องการออกซิเจนเนาะร่างกายมันก็จะมีการปรับตัวโดยหลอดเลือดเนี่ยจากปกติที่เป็นอย่างเงี้ยเลือดมันลำเลียงไปได้ทีละตัวอย่างเงี้ยหลอดเลือดมันก็มีการขยายนะคะมีการ dilation นะคะเพื่อที่ให้เม็ดเลือดเนี่ยมีมีการคือท่อที่มันกว้างๆนะคิดถึงจินตนาการไปพร้อมกันนะคะคือหลอดเลือดท่อเนี่ยที่มันกว้างมันก็จะน้ำมันก็จะไหลไปได้เยอะกว่าท่อที่มันแคบใช่ไหมก็เนี่ยแหละตรงตัวนะคะคือหลอดเลือดมันก็จะขยายเพื่อเป็นการเพิ่มให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองมากขึ้นนะคะแต่ว่าอย่างกรณีเนี้ยก็ถือว่าไม่ดีกับสมองนะคะเพราะว่าเวลาที่หลอดเลือดมันขยายมันก็เหมือนเป็นการไปเพิ่มปริมาตรในกะโหลกของเราเนาะก็ทำให้ค่าความดันในกะโหลกเนี่ยยิ่งมากขึ้นนะคะทีนี้กลับมาต่อที่ค่า ซี พี พี นะคะ ค่าปกติเนี่ยอยู่ที่ หกสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิเมตรประหลอดนะคะ มันมีสูตรคำนวณด้วยเนาะ ทีนี้สูตรคำนวณเนี่ยก็คือ ซี พี พี เท่ากับ แมป ลบ ไอ ซี พี นะคะ แมป ก็คือค่าความดัน ค่าเฉลี่ยความดันเลือดนะคะ แล้วก็ ไอ ซี พี เนาะก็คือค่าความดันในกะโหลกนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างโจทย์นะ โจทย์ให้มา บี พี เท่ากับ เก้าสิบ ส่วน หกสิบ นะคะ แล้วก็ ไอ ซี พี เท่ากับ ยี่สิบ ให้เราหาค่า ซี พี พี นะคะ ทีนี้วิธีทำเนาะก็คืออันดับแรกอะเราจะต้องมาคำนวณหาค่าเฉลี่ยก่อนนะก็คือค่า แมป นะคะ สูตรก็คือ แมป เท่ากับ systolic blood pressure บวกด้วย diastolic blood pressure คูณ สอง หาร สาม นะคะ วิธี ที่จะจำได้นะ อันนี้ก็พี่นุชช่วยหาแนวทางมาให้นะคะ ก็คือไอ้สูตรพวกนี้คือตอนที่พี่นุชเรียนอยู่อ่ะ คือเหมือนอาจารย์อ่ะจำได้ว่าอาจารย์อ่ะออกข้อสอบปลายภาคหรือกลางภาคด้วยก็เลยอยากจะให้น้องๆจำไปด้วยนะคะ ก็เนี่ยค่า แมป ก็คือค่าเฉลี่ยความดันเลือดใช่ไหม ก็คือตอนที่เราเรียนตั้งแต่มาเรียนตั้งแต่มัธยมอะค่าเฉลี่ยก็คือการเอามาบวกกันแล้วก็หารสองเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยที่มันหารสามนะคะ เพราะว่าค่า diastolic อะก็คือการคลายตัวใช่ป่ะ ส่วน systolic อะคือการบีบตัว diastolic คือการคลายตัวเนี่ย มันใช้เวลามากกว่าการบีบตัวนะคะ มันก็เลยเป็นหารสาม หรือว่าจะจำง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ ให้จำว่า หนึ่ง สอง สาม ก็คือหมายถึงว่า systolic หนึ่งตัว ตามด้วย diastolic สองตัวก็คือคูณสองหารสามนะคะ จะจำอย่างนี้ก็ได้ แมป เท่ากับ systolic blood pressure หนึ่งตัว บวกด้วย diastolic blood pressure คูณสอง คือสองตัวอย่างนี้ หารด้วยสามนะคะ ทีนี้เราก็มาแทนค่ากันเลยเนาะ โจทย์นี้ให้ systolic มา เก้าสิบ นะคะ ก็แทนค่าเลย diastolic ให้มา หกสิบ นะคะ ก็เนี่ยพี่นุชบวกลบมาแล้วก็คือ แมป จะได้ เจ็ดสิบ นะคะ ทีนี้จากสูตร ซี วี พี เท่ากับ แมป ลบ ไอ ซี พี นะคะ ก็คือแทนค่าได้ เจ็ดสิบ ลบ ยี่สิบ นะคะ คือจากโจทย์นี้ จะเท่ากับ ห้าสิบ นะคะ จำค่าปกติได้ไหมที่พี่นุชให้จำก่อนหน้านี้ ซี พี พี ค่าปกติอยู่ที่ หกสิบถึงหนึ่งร้อย นะคะ ถ้าได้ ห้าสิบ ก็แสดงว่ามันต่ำกว่าปกติเนาะ ถ้า ซี พี พี ต่ำ ซี พี พี ก็คือค่าแรงดัน ถ้าแรงดันต่ำก็แสดงว่าเลือดก็จะไปเลี้ยงสมองน้อยลงเนาะ เพราะว่าแรงดันที่จะดันเลือดไปเนี่ยมันน้อย ก็จำง่ายๆอย่างนี้เลย อืม ก็ตามที่พี่นุชพูดเมื่อกี้เลย ถ้า ซี พี พี ต่ำก็คือเลือดไปเลี้ยงสมองน้อยลงนะคะ ทีนี้อาการและอาการแสดงของ ไอ ไอ ซี พี นะคะ ก็คือ อย่างที่บอกตอนแรกนะคะ กลไกของมันเมื่อมันเกิดภาวะความดันในกะโหลกศีรษะสูงขึ้นเนาะ การไหลเวียนของเลือดอะ ค่า ซี บี เอฟ อะ ที่ไปเลี้ยงสมองมันก็จะลดลงใช่ไหมทีเนี้ย เมื่อเลือดอะมันไปเลี้ยงสมองน้อยลงนะคะ ก็จะเกิดอาการมีความรู้สึกเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็มีอาการซึมลงสับสนได้นะคะ อันนี้จะเป็นอาการแรกเลยที่พบในเคส ไอ ไอ ซี พี เนาะ เมื่อร่างกายเนี่ย เมื่อสมองเนี่ยมันมี เลือดไปเลี้ยงน้อยลงนะคะ มันก็จะมีการปรับตัวปรับตัวชดเชยนะคะ เพื่อให้เลือดอะไปเลี้ยงสมองมากขึ้นนะคะ มันจะเกิดอาการที่เรียกว่า Cushing reflex นะคะ ก็คือเมื่อเลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองน้อยลง ร่างกายอ่ะมันต้องการให้เลือดอ่ะไปเลี้ยงสมองเพิ่มขึ้นใช่ไหม ร่างกายมันก็จะมีการทำให้หัวใจอ่ะบีบตัวเพิ่มขึ้นก็คือมีการเพิ่ม systolic blood pressure เพิ่มขึ้นนะคะ ทีเนี้ยค่าจำจำ บี พี ได้ไหม มันจะมีค่าตัวแรกกับตัวหลังใช่ไหม คือตัวแรกมันจะเพิ่มขึ้น แต่ว่าตัวตัวหลังเนี่ยมันก็จะปกติเท่าเดิม เวลาพอมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ค่า pulse pressure อ่ะมันกว้างนะคะ อันนี้ไม่ได้เขียน อย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ก็คือเดี๋ยวจำค่าปกติ ให้จำค่าปกติอย่างนี้ก่อน ก็คือ บี พี ปกติมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วน แปดสิบ นะคะ pulse pressure ของมันก็คือเอาตัวเนี้ย หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ แปดสิบ เท่ากับ สี่สิบ ก็คือให้จำค่าระหว่าง สี่สิบ ก็คือค่าปกติ pulse pressure อยู่ที่ สามสิบ ถึง ห้าสิบ มิลลิเมตรประหลอดนะคะ แต่ว่าในภาวะเนี่ยที่มันมี systolic blood pressure สูงอย่างนี้ สมมตินะ เอาตีเป็น สองร้อย เลยลบ แปดสิบ อย่างนี้ก็จะได้ pulse pressure ก็คือเอา สองร้อย มาลบ แปดสิบ เนาะ จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ก็คืออย่างเงี้ย จะมีค่า pulse pressure ที่กว้างมาก แล้วก็เมื่อมี systolic blood pressure สูงนะคะ มันจะไปกระตุ้นให้ baroreceptor ที่หลอดเลือดแดงอะทำให้เพาอะช้านะคะ แล้วก็คนไข้จะมีอาการหายใจช้าลงด้วย อันนี้ก็อาจจะออกข้อสอบนะคะ เวลามันถามว่า Cushing reflex เนี่ย จะมีอาการยังไงบ้าง ก็คือมี pulse pressure กว้าง มี pulse ช้า แล้วก็มีหายใจช้าลงนะคะ แล้วก็อาการอื่นๆที่เจอใน IICP นี้ก็คือคนไข้จะมีอาการปวดศีรษะ แล้วก็มีอาการตาพร่ามัวนะคะ แล้วก็จะมีไข้สูงนะคะ จากที่สมองเนี่ยแบบมันเวลาที่มันมีรอยโรคมากๆอย่างเงี้ย มันก็จะมีการกดเบียดทำให้เกิด brain herniation นะคะ ไฮโปทาลามัสถูกกดอย่างนี้ก็จะทำให้มีร่างกายมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะคะ ก็ ก็จะประมาณนี้นะคะ จากที่พี่นุชไปอ่านสรุปมานะ ก็เดี๋ยวรอบหน้านะคะ จะต่อในเรื่องของการพยาบาลนะคะ ก็วันนี้ขอจบเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ